เรามาอยู่กันที่อุทยานบัวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดสกลนคร
อุทยานบัวนะครับซึ่งอยู่ริมหนองหานน้อยนะครับรวบรวม บัวสายพันธุ์ต่างๆจาก ทั่วโลกนะมีองค์พญานาคเผือก ที่เป็นสีขาวอยู่ด้านหลังก็ขอเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับมาสกลนครเที่ยวด้วย4ธรรมนะครับก็คือธรรมะวัฒนธรรม อารยธรรมแล้วก็ธรรมชาตินะครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นของดีของสกลนครครับผม
มาที่สกลนครแวะมานอนแล้วก็ได้มีแหล่งท่องเที่ยวและที่สำคัญได้มากราบได้มาไหว้ แล้วก็ที่สำคัญว่าเดือน ธันวา
ธันวาวันที่22ครับผม
22ก็ไปดู
จะมีการแห่ดาวทางน้ำนะครับ
แห่ดาวทางน้ำ
ครับผม
ชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความสว่างไสว
ตอนนี้ทางน้ำตอนเย็น22แล้วก็วัน23ก็ทางบกเหมือนเดิม
ปีแรกที่จะมีแห่ดาวทางน้ำ รำลึกถึงประวัติศาสตร์นะครับปี 1884 ดาวดวงที่นำเขาเรียกว่าพญาสามองค์มาพบที่ถ้ำพระกุมารที่พระเจ้าทรงบังเกิด ดาวดวงนั้นเราคิดถึงดาวดวงนั้นที่นำแสงสว่างมาบอกว่าตรงนี้จะมีพระเจ้าบังเกิดเราถึงระลึกถึงดาวดวงนั้นที่ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าบังเกิดผังของหมู่บ้านท่าแร่เนี่ยจะเป็นแบบฝรั่งเศสวัฒนธรรมนะไทยแล้วก็คาทอลิก
137 ปีมีของดีที่ท่าแร่ค่ะ อยากจะเห็นดาวสวยๆมาที่
ท่าแร่
ท่าแร่ มาเที่ยวสกลละเบ้อ